สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้ามื้อนี้วันศุกร์วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบจ้าเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนาของวันที่สิบเอ็ดเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันพุธที่ผ่านมากันก่อนวันจ้ะก่อนเนาะจะวันที่เก้าจ้ะสำหรับวันพุธลาวของ วันพุธแนวทางของเฮาให้ตัวใดไปในเพื่อจะได้เข้าใจกันเนาะ สำหรับ สุดเด่นจะให้เด่นวิ่งรูดไปที่ศูนย์กับเก้าวิ่งรูดจากกันนี่คือกันหก สำหรับผลจะหกตัวคือ หกหก แปดสี่สามห้า อ่าสำหรับแนวทางของเฮาพลาดไปเนาะสำหรับ ลางหกตัวนี่คือออกออกหกหกเนาะจะหกหกชุดกันเฮามีหกกันบริการเบิ้ลให้แล้วก็บริจับเลขเบิ้ลให้เนาะจะแนวทางลาวพัฒนานี่ แอดจอยส่วนใหญ่สิบ่ค่อยกันเลขเบิ้ลให้เนาะถามมาเลขเบิ้ลเบิ้ลเลขเด่นก็คือเขาเด่นวิ่งรูดไปเนาะจะถามมาเบิ้ลตัวอื่นโอกาสพลาดก็ค่อนข้างสูงเนาะจะเพราะว่า แนวทางลาวพัฒนาของแอดจอยบ่ค่อยได้กันเบิ้ลให้จ้ะ สำหรับสองตัวล่าง สุดสี่ตัวจะคือแปดสี่ พลาดไปสามตัวบนก็คือโอ้โหเรียงมาเลยเนาะสี่สามห้า สามอ่าสองตัวบนคือสามห้า พลาดไปจากของเรามีศูนย์ห้า หกห้าเข้ามาสามห้า สำหรับลาวพัฒนาของวันพุธที่ผ่านมาก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆนอกจากแนวทางของเราพลาดไปจ้า สำหรับวันที่สิบเอ็ดมื้อนี้วันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์จะสำหรับลาวพัฒนาของเราจะรุ่น ไปด้วยกันจะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นอีกทีหนึ่งเราจะแต่ก่อนสีไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับแนวทางที่แอดจอยลงให้จากมีหลากหลายแนวทางจะบ่สิเป็นหุ้นนิเคหุ้นห้างเซ็ง หุ้นดาวโจนส์จะสำหรับนิเคอีช่วงนี้ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับสายหุ้นของเฮาจะโอ้โห มากันได้แบบเด้งๆกันเลยทีเดียวจะลาวพัฒนา ฮานอยเจอกันทุกวันจะแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า สำหรับ ลาวพัฒนามื้อนี้รุ่นต่อจะให้ไปที่เด่นสุดเด่นให้ไปที่เด่นสามสี่วิ่งลูดจ้าโอ้โห ตัวเด่นตัวเดิมตัวในงวดก่อนมา บนนี่บนนี่คือสามห้าล่างนี่คือแปดสี่สี่แปดเนาะอ่ะเด่นเลขพี่น้องจะสามสี่วิ่งลูดซ้ายวิ่งซ้ายลูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดตามมักถ้าชอบ พิจารณาเบิ่งได้จะนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า งวดก่อนมาแปดสี่สี่แปดล่างสามห้าบนอ่าเนี่ยมือนี้แอดจอยยังคำนวณได้เด่นตัวเดิมแนวทางสีมาตามสูตรหรือบ่สีมาตัวเดิมให้หรือบ่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจจะถามักถ้าชอบค่อยตามจ้า จับคู่สามคือสามสี่ คู่เด่นเลย สามห้า สามกับสี่สียังอยู่หรือบ่อันนี้รอลุ้นเนาะ สามหก สามเจ็ด สามแปด สำหรับสามหาตัวเดิมถ้ามักถ้าชอบก็ตามได้จ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบตัวเดิมก็คือปล่อยผ่านเนาะจ้า สี่จ้ะสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดอย่างสี่แปดแปดสี่กับตัวเดิมเนาะสี่เก้า แนวทางบ่แน่บ่นอนเนาะจ้ะมาแล้วมาได้อีกก็เป็นไปได้จ้ะ สำหรับกันกันนี่คือแปดจ้ะ จับให้สามคู่มีแปดเก้า แปดศูนย์ ตามด้วยแปดหนึ่ง สามตัวบนจ้ะสามแปดสี่อันนี้คือคู่เด่นเลยสามแปดสี่ สี่สามเก้า แปดเก้าห้า แปดเก้าห้า ห้าสี่แปดจ้ะ ห้าสี่แปดคู่สุดท้ายจะมุมสุดท้ายเลยเนาะ สำหรับลาวพัฒนาแอดจอยลงให้สองสูตรจะอีกสูตรคือเป็นลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจะลงให้ก่อนลาวพัฒนาสูตรนี่สูตรเดิมเนาะจ้ะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนี่แอดจอยให้เด่นตัวใดวิ่งรูดตัวใดฟันไปตัวใดอันนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละกันเนาะพอลงให้สองสูตรเพื่อไปเปรียบเทียบพิจารณากันเนาะจ้ะในระหว่างเด่นวิ่งรูดอยู่สองตัวนี่แอดจอยเน้นวิ่งรูดไปตัวใดนี่ก็เข้าไปรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะ สำหรับ ตัวกันแอดจอยขอเน้นไปที่แปดหนึ่ง สามตัวบนจะเน้นไปที่สี่สามเก้ากับ ห้า สี่แปด เด่นสี่วิรุฬสี่เน้นไปที่สี่เจ็ดจ้ะ งวดก่อนออกสี่แปดสี่เจ็ดสี่เก้า สามหก สามแปด ตัวที่แอดจอยเน้นก็ตามนี้เลยจ้า อ่าโอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรนี่ก็ตามนี่เลยจ้ามื้อนี้แนวทางสีมาตามสูตรให้หรือบ่โลรุ่นจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังได้กะ คอยนำไปเป็นแนวทางเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้ะแนวทางมีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆละกันเนาะจ้ะขอบคุณทุกการรับชมจ้ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า